สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้งาน console.time หรือว่าตัวนับเวลาการดำเนินการต่างๆ เราก็จะมาสร้างนะครับตัว console.time แบบนี้ จากนั้นตัวนี้เราจะให้มันชื่อว่า response จะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ ผมก็ตั้งชื่อว่า response time ตัวนี้เป็นการเริ่มนับ จากนั้นตัวปิดท้ายก็คือ console time end ตัวนี้เป็นการหยุดนับนะครับ time end แบบนี้ ตัวนี้เราก็กำหนดชื่อให้มันนิดนึงก็เป็น response time กัน สมมุติเราจะมานับเวลาการดำเนินการของตัว synchronous console.log synchronous แบบนี้นะครับ โอเค เรากด save ปุ๊บ สังเกตว่าตัว this is synchronous เนี่ยมันจะขึ้นมาแล้วก็จะมีเวลา response time ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสองเก้าเจ็ด millisecond ก็คือนับเวลาการดำเนินการตัวนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่า เราเอาไปนับตัวที่มันมีการคลิกคลิกปุ่มนะครับ เวลา user คลิกปุ่ม สมมติเราบอกว่าให้มัน alert ให้มันแสดง alert ขึ้นมา จากนั้นเราบอกว่าให้คลิก คลิก the OK button คลิก the OK button ก็คือให้ user คลิกปุ่ม OK แล้วเราจะมานับเวลากันว่าเวลาที่ user คลิกปุ่ม OK เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ ตัวนี้นะครับผมก็จะลองคลิกดูปุ๊บ มันบอกว่า response time เท่ากับ หกพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด millisecond ตัวนี้ก็เท่ากับ หก วินาที หก วินาทีนะครับ หก วินาที ตัวนี้ก็คือการใช้ตัว console.time ตัวนี้เป็นการเริ่มต้นเรากำหนดชื่อให้มัน ตัว console.time ตัวนี้เป็นตัวหยุดเวลานะครับ time end เราจะใช้กรณีที่เราต้องการนับเวลาการดำเนินการของบางสิ่งบางอย่าง หรือสามารถนับเวลาของตัว synchronous หรือว่าการดำเนินการแบบธรรมดา แต่มันก็จะใช้เวลาน้อยมากๆ